สวัสดีครับ ผมอาจาก flex_trainingstudio.com นะฮะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงคำถามหลังไมค์ที่มาหาผมเกี่ยวกับพี่ครับพี่ครับ ผมหนูเป็นไฮโปไทรอยด์หรือว่าไทรอยด์อ้วน เราควรจะดูแลตัวเองยังไง ทีนี้เนี่ยเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับส่วนของ ไทรอยด์กันก่อน
Sound right, boy.
เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับไทรอยด์แบบอ้วนกันดีกว่านะครับ แบบผอมผมจะเอาไว้ก่อนนะฮะ ไทรอยด์แบบอ้วนนะครับ ก็จะเรียกว่าไฮโปไทรอยด์ซึ่งมันคือภาวะที่ขาดไทรอยด์ ส่วนที่ทำหน้าที่ในการกระตุ้นให้ไทรอยด์ทำงานเนี่ยมันคือส่วนของอวัยวะส่วนของช่วงลำคอนะครับ ความสำคัญของฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ย ก็จะช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบเมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญของเราในแต่ละวันนะครับ รวมไปถึงอัตราการเต้นของหัวใจด้วย ทีนี้เมื่อเราเนี่ยมีน้ำหนักตัวที่เกินมาตรฐานเนี่ยความสามารถของไทรอยด์จะลดลง รวมไปถึงพอเรามีอายุที่มากขึ้น ความสามารถของไทรอยด์ก็ drop ลงเช่นเดียวกัน จนทำให้เราเกิดภาวะขาดไทรอยด์ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในภาวะที่ขาดไทรอยด์นะฮะเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอุณหภูมิในร่างกาย แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปร่าง อย่างเช่นเราจะมีรูปร่างที่อ้วนขึ้น อ้วนได้ไว รับสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน้ำหนักตัวขึ้นง่ายมาก รวมไปถึงอาการปวดข้อต่อต่างๆ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเนี่ยเป็นภาวะไฮโปไทรอยด์แล้วเนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไง ทีนี้ เรื่องการดูแลตัวเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะพูดง่ายๆ ก็คือว่ามันก็คือการคุมอาหารบวกออกกำลังกายนี่แหละ แต่ว่าคุมอาหารยังไงล่ะ เมื่อผู้ป่วยที่มีค่าฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำเนี่ยความสามารถในการเผาผลาญแป้งและน้ำตาลของเขาจะ drop ลง โภชนาการสำหรับผู้ป่วยไฮโปไทรอยด์หรือคนที่กำลังจะเป็นไฮโปไทรอยด์นะครับ ก็จะเหมาะกับโภชนาการแบบ carb ต่ำหรือ low carb นะครับ ซึ่ง การรับคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่น้อยลงนะฮะหรือว่าเราเลือกที่จะตัดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตรับเข้า มันทำให้ร่างกายต้องแสวงหาพลังงานจากแหล่งพลังงานอื่น ซึ่งนั่นก็คือไขมัน นะฮะในส่วนของโภชนาการ low carb เนี่ยเราสามารถนำ diet intermittent fasting หรือการ fasting เนี่ยเข้ามาควบคู่เพื่อกด อินซูลินและทำให้ระดับของน้ำตาลในเลือดลดลงทำให้ร่างกายเนี่ยเริ่มที่จะมองหาแหล่งพลังงานอื่นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือไขมัน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่รู้สึกยากแต่ผมจะทำให้มันง่ายขึ้นแล้วลองเปลี่ยนจากข้าวขาวเนี่ยเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อลดความเร็วของปริมาณน้ำตาลที่เข้าสู่กระแสเลือดเราอาจจะเริ่มทานในส่วนของมื้อที่1มื้อที่2จากนั้นเนี่ยเราอาจจะงดรับคาร์โบไฮเดรตในมื้อที่3แล้วกินเป็น กับข้าวแทนนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับในมื้อที่1และมื้อที่2เนี่ยเราควรที่จะมี สารอาหารประเภทโปรตีนและไขมัน ในกลุ่มไขมันที่ดีเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมีวัตถุดิบในการสังเคราะห์ฮอร์โมนต่างๆแล้วก็นอกเหนือจากการที่เราเนี่ย มีการคุมอาหารแล้วนะครับการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะเน้นนะฮะให้เราเนี่ยมีวันที่ cardio ให้ได้ทุกวันซึ่งจะเป็น cardio หรือว่าการขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยในลักษณะการเคลื่อนไหวแบบต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยหรือที่เรียกว่าโซน 2 คือให้ระดับของอัตราการเต้นหัวใจสูงขึ้นคงที่และลากยาว ในส่วนของการ cardio แบบนี้เนี่ยพลังงานที่ใช้อาจจะไม่ได้เยอะก็จริงแต่ว่าพลังงานที่ใช้เนี่ยมักจะมาจากไขมันเป็นหลัก เราจะไม่เน้นในเรื่องของการ cardio แบบ intensity สูงๆหรือว่าเคลื่อนไหวแรงๆเร็วๆมากนักเพราะว่าการฝึกประเภทนี้เนี่ยจะใช้พลังงานจากน้ำตาลในเลือดค่อนข้างเยอะ ซึ่งถ้าเรามีระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำเนี่ย จะทำให้การดึงพลังงานมาใช้ไม่ทันแล้วอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ง่าย นะฮะ การฝึก weight training เนี่ยมันก็คือการสร้างกล้ามเนื้อรูปแบบหนึ่งเราก็อาจจะฝึกสัก3วันถึง4วันต่อสัปดาห์ และเลือกบริโภคโปรตีนให้ได้ต่อวันเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่1กรัมต่อน้ำหนักตัว สมมุติว่าเราเนี่ยหนักอยู่ที่ประมาณ60กิโลกรัม60กิโลกรัมเนี่ย เมื่อ เรามาคำนวณเท่ากับว่าเราต้องการโปรตีน60กรัม อกไก่เซเว่น1ชิ้นเนี่ยจะได้โปรตีนเท่ากับ22กรัม เราก็อาจจะทานสัก2ชิ้น บวกกับ ไข่ทั้งใบเนี่ย สัก3ใบซึ่งไข่ทั้งใบให้โปรตีนอยู่ที่8กรัมคูณ3เท่ากับ24นั่นเท่ากับว่าเราจะได้โปรตีนอยู่ที่60กว่ากรัม นั่นคือปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวัน แต่ว่าผมไม่ได้แปลว่าจะต้องไปซื้ออกไก่เซเว่นกินทุกมื้อนะ ผมแค่พูดให้เห็นภาพขึ้นเฉยๆ สรุปเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองเกี่ยวกับอาหารนะครับหนึ่งเนี่ยก็คือลดพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตลง จาก 3 มื้อเหลือ 2 มื้อ แล้วเปลี่ยนรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจากเชิงเดี่ยว อย่างเช่น พวกข้าวขาวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพื่อลดความรวดเร็วของค่าระดับน้ำตาลที่เข้าสู่ในกระแสเลือด 2. รับสารอาหารประเภทโปรตีน ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 กรัมคูณน้ำหนักตัว 3. ออกกำลังกายในความถี่ที่เหมาะสม cardio เป็นไปได้ให้ได้ทุกวัน และออกกำลังกายประเภท weight training 3 วันถึง 4 วันต่อสัปดาห์ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่า แนะนำการบริโภคเกลือไอโอดีน เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าไอโอดีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสังเคราะห์ให้ได้มาซึ่งฮอร์โมนไทรอยด์ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเฮ้ยเป็นโรคคอพอกทำไมเราถึงต้องบริโภคไอโอดีน นั่นแหละฮะ การที่คนที่เป็นโรคคอพอกเนี่ยนั่นเพราะว่าร่างกายเนี่ยมีการกระตุ้น แต่ไม่มีการสร้างเกิดขึ้น ร่างกายก็พยายามกระตุ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนส่วนของต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยโต และนั่นได้เป็นที่มาที่ว่าทำไมถึงเป็นโรคคอพอกฉะนั้นแนะนำนะครับให้บริโภคเกลือไอโอดีน มันจะช่วยให้ความสามารถของไทรอยด์ดีขึ้น เพราะว่ามีวัตถุดิบไว้สังเคราะห์ ก็เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์อะไรไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ขอให้สุขภาพจิตสุขภาพกายของเพื่อนๆดีครับ บ๊ายบาย